นิคมอุตสาหกรรมอัจฉริยะนานาชาติเอเชียโพแทสในแขวงคำม่วน ถือเป็นการลงทุนที่สำคัญของประเทศ โดยได้มีการลงนามในบันทึกความร่วมมือด้านการลงทุนมูลค่ากว่า 835 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเมืองกวางโจวประเทศจีน งานนี้ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าและรัฐบาลแขวงคำม่วน แสดงศักยภาพของนิคมอุตสาหกรรม ในฐานะศูนย์การพัฒนาใหม่ และมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศ ผู้ประกอบการนักลงทุนและสถาบันการเงินของจีนกว่า 100 รายเข้าร่วมงาน ซึ่งส่งผลให้มีการลงนามใน 10 โครงการ มูลค่าผลผลิตรวมของโครงการคาดว่าจะเกิน 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ การประชุมครั้งนี้เพื่อรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจ ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ เพิ่มการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ และทดแทนการนำเข้า โดยรัฐบาลลาวได้คว้าโอกาสการจัดตั้งบริษัทจีนในต่างประเทศ และมีเป้าหมายที่จะเชื่อมโยงกับตลาดโลกและกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจของลาว โดยแขวงได้มุ่งมั่นที่จะอำนวยความสะดวกและสนับสนุนความพยายามเหล่านี้ และรัฐบาลมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการลงทุน และสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เปิดกว้างและครอบคลุมมากขึ้น โดยท่านเจ้าแขวงคำม่วนได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของข้อได้เปรียบของนิคมอุตสาหกรรมรวมถึงพลังงานแร่ธาตุเกษตรกรรม ป่าไม้ บริการและการท่องเที่ยว โดยนิคมแห่งนี้ได้รับการคาดหมายว่าจะกลายเป็นต้นแบบที่โดดเด่นสำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมเหมืองแร่ที่ครอบคลุม ซึ่งมีส่วนช่วยในการสร้างรายได้ในการคลังของประเทศ การพัฒนาท้องถิ่นและการเพิ่มพูนชื่อเสียง สปป.ลาวยังแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อรัฐบาลในนามของเอเชียโพแทสอินเตอร์เนชั่นแนลโดยระบุครับว่านิคมแห่งนี้จะได้กลายเป็น องค์กรปุ๋ยโพแทสระดับนานาชาติ ที่มีทรัพยากรโพแทสจำนวนมากที่สุดในเอเชีย และขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และผลิตได้รวดเร็วตามความต้องการของโลก โดยแนวความคิดการรวมกลุ่มทางอุตสาหกรรม จะก่อให้เกิดการทำงานร่วมกันระหว่างอุตสาหกรรมที่หลากหลาย โดยนิคมแห่งนี้แบ่งออกเป็นหลาย ๆ ส่วนครับก็คือ นิคมปุ๋ยโพแทสสวนอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่โพแทสและเมืองเอเชียโพแทส ปัจจุบันครับการก่อสร้างโครงการและการก่อสร้างต่างๆ อยู่ในระยะที่ 1 ซึ่งมีผลผลิตปีละ 30,000 ตันกำลังดำเนินงานไปอย่างรวดเร็วและคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ ขณะนี้ครับอยู่ในขั้นตอนการตลาดการลงทุน การก่อสร้างโครงการระยะกลางมีแผนจะแล้วเสร็จภายในปี 2569 และจะมีการพัฒนาอุตสาหกรรมเคมีขนาด 5 ล้านตันของปุ๋ยโพแทส โครงการทั้งหมดคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปี 2571 ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากลาวเทียนไทม์